สวัสดีครับทุกคน พับเล่นวันนี้เราก็จะมาพับฉอฉิ่งกันนะครับ กระดาษที่เราใช้นะครับก็จะใช้ยาว สิบหก ช่องนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการเตรียมกระดาษก็เข้าไปดูได้ในคลิปการเตรียมกระดาษสำหรับพับอักษรไทยเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เราหันกระดาษด้านที่มีรอยพับแนวขวางขึ้นมาก่อนนะครับ นับไปสองช่องนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ พับไปแบบนี้นะครับ คลี่กระดาษออก แล้วก็รอยพับที่เราทำไว้นะครับ เราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นภูเขาข้างๆจะเป็นหุบเขานะครับ โอเค จากนั้นเรามาดูที่ช่องนี้นะครับ ตรงมุมฝั่งนี้นะครับ ให้เราพับขึ้นไปแบบนี้ เฉียงๆนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ให้ตรงกับมุมของฝั่งนี้นะครับ โอเค แล้วก็คลี่กระดาษออก มาดูด้านล่างนะครับ รอยพับเฉียงที่เราทำไว้เราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เป็นหุบเขาข้างๆ เป็นภูเขา โอเค แล้วก็ปิดมันลงนะครับ อ่า แบบนี้ ทีนี้นะครับ เราจะพับตรงนี้นะครับลงมา ดูให้ตรงกับข้างหน้านะครับ ดูให้ความสูงเท่าๆกันนะครับ แล้วเราก็พับลงมา อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ดูจากด้านนี้นะครับ รอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้เราก็จะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นรอยพับแบบภูเขา ตรงกลางเป็นหุบเขา อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปิดมันลง โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะพับไปข้างๆนะครับ ส่วนนี้ แล้วก็ดูให้มุมนะครับ เท่ากับด้านหน้านะครับ โอเค แบบนี้ แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ทำเหมือนเดิมนะครับ เปิดกระดาษตรงนี้แล้วก็รอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้พับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับแล้วก็ข้างๆเป็นรอยพับแบบภูเขา ตรงกลางเป็นหุบเขา แบบนี้นะครับ โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็พับส่วนนี้ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วเราก็คลี่กระดาษออก รอยพับที่ทำไว้นะครับ ก็พับเป็นรอยพับแบบภูเขา นี่นะครับ ตรงกลางเป็นภูเขานะครับ ข้างๆเป็นหุบเขา แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะพับตรงส่วนนี้นะครับ ไปข้างหน้า ดูให้ตรงกับข้างหน้านะครับ จัดให้มันตรงกันนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็คลี่กระดาษออก รอยพับที่เราทำไว้นะครับ พับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับเส้นตรงกลางนี้นะครับ ก็เป็นแบบภูเขา ข้างๆก็เป็นภูเขานะครับ แบบนี้ ต่อไปพับส่วนนี้นะครับ ขึ้นมา แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดกระดาษออก เรามาดูนะครับ รอยพับที่เราทำไว้ก็ พับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงกลางเป็นหุบเขาข้างๆเป็นภูเขานะครับ โอเค แบบนี้ จากนั้นนะครับ เราจะนับไปสี่ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่สี่นะครับ เราจะพับไปแบบนี้ พับไปด้านนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ดูจากด้านบนนะครับ รอยพับที่เราทำไว้ก็พับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ตรงกลางเป็นหุบเขา ข้างๆเป็นภูเขานะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็กลับด้าน ทีนี้ดูตรงแง่งนี้นะครับ สองแง่งนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปได้นะครับนี่ แบบนี้ ยัดเข้าไปข้างใน แบบนี้ เราก็จะได้ชอชิงมาแล้วครับ แล้วก็ชอชิงนี้ก็ตั้งได้ด้วยนะครับ